สวัสดีครับผมชาวลัคนาราศีมีนครับผม วันนี้ผมจะมาพยากรณ์โดยใช้โหราศาสตร์ไทยนะครับผมเป็นลัคนาสุดท้ายก็คือลัคนามีน เราจะยึดกันที่ลัคนากันเป็นหลักนะครับผมมีนครับ เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนพลังแห่งศรัทธาครับผม เดือนนี้ทุกสิ่ง ที่คุณทำด้วยใจจะกลายเป็นของขวัญจากฟ้า เป็นของขวัญอันหอมหวานมาให้คุณแน่นอน มาดูภาพใหญ่ของชาวลัคนามีนก่อนเดี๋ยวผมค่อยๆแกะแงะทีละอย่างให้คุณฟังนะครับผม ภาพใหญ่ก็คือชาวมีนเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ดาวดีที่สุดในรอบปี เพราะดาวพฤหัสในภพกัมมะตนุเนี่ย โทษทีดาวพฤหัสเจ้าเรือนกัมมะตนุเนี่ยอยู่ในลัคนากรกฎในภพปุตตะ นั่นยังมีตำแหน่ง สำคัญก็คือเป็นอุดด้วยก็คือบุญแรงโอกาสพุ่ง สุขเกิดจากการสร้างสิ่งใหม่ๆ ปุตตะหมายถึงบุตรบริวารหรือการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ หรือการวางโครงสร้างรากฐานใหม่ในชีวิตเกิดขึ้นดาวอังคารเจ้าเรือนกระดุมพระสุภะอยู่ในราศีพิจิกในภพสุภะเหมือนกัน พร้อมกับอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ ย้ายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ชีวิตจะเริ่มสว่างขึ้นในแนวทางใหม่ๆ เช่นการเรียนการสอนการเดินทาง การเผยแพร่ต่างๆ นะครับผม ลำดับดาวโคจรเนี่ยครับผมก็คือ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยผมจะเรียงตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวศุกร์ ย้ายเข้าสู่ ราศีตุลในภพมรณะ เจ้าเรือนสหัชชะมรณะย้ายเข้าภพมรณะกลับบ้านตัวเอง งานที่ค้างคาจะเริ่มคลี่คลาย ได้ ลาจากสิ่งที่ไม่จำเป็นละ ก่อนหน้านี้ก็คือมีโอกาสได้โยกย้ายตัวเองไปช่วยงานที่เป็นงานคนอื่น ไม่ใช่ผลงานตัวเองเนี่ยมีโอกาสได้จากลากับชิ้นงานนั้นๆแล้วล่ะ ระวังระมัดระวังเรื่องการใช้เงินสิ้นเปลืองหน่อยนะ เดือนเดือนพฤศจิกายนใช้เงินไปกับของที่จุกจิกของกับตัวเองเยอะหน่อย วันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับผมดาวเกตนะครับผมย้ายเข้าภพกระดุมพระ เกตในภพกระดุมพระมาจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญเก่าหรือสิ่งที่เหนือเหตุผล ผลดีก็คือได้โชคจากบุญหรือสิ่งที่ทำด้วยใจ บางคนอาจได้เงินก้อนหรือมีคนช่วยเหลือ เรื่องการเงินอย่างไม่คาดคิด นะครับผม วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนดาวอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์ย้ายเข้าภพสุภะอาทิตย์เจ้าเรือนอริสุภะ พลังใจกลับมาพลังศรัทธาแบบมีเป้าหมายใหม่ๆมีโอกาสได้เดินทางไกลครับผมมีโอกาสได้เรียนรู้บางท่านอาจจะอยากเรียนต่อบางท่านอาจจะอยากสมัครเรียนหรือเรียนศาสตร์แขนงใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น แรง ได้แรงผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมที่เป็น mentor ถัดมาวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับผมดาวพุธ เดินเดินปลายองศาในราศีตุลในภพมรณะ ดาวพุธเนี่ยเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธในเจ้าเรือนพันธุปัตตนิย้ายได้อยู่ในภพมรณะ การพูดการคิดการเจรจาแบบลึกๆดีต่อการทำงานเบื้องหลังมากๆบางท่านทำงานวิจัยบางท่านทำงานวิเคราะห์บางท่านทำงานกลยุทธ์อันนี้ดีให้ผลดีมากๆเลยใครที่ทำสายงานด้านการตลาดอย่างเงี้ยได้ผลดีมากๆนะครับผม เอ่อถัดมาวันที่ยี่สิบแปดครับผมพฤศจิกายนดาวศุกร์ย้ายอีกรอบหนึ่งเข้าภพศุภะอันนี้ดี ศุกร์ในศุภะเนี่ย เดินทางและได้โชคนะท่านให้ออกจากบ้านนะหลังวันที่ยี่สิบแปดเป็นต้นไปได้แรงบันดาลใจใหม่ๆได้เพื่อนใหม่ๆศุกร์ร่วมอาทิตย์ร่วมอังคารในพิจิกเนี่ยแรงศรัทธาจะดึงดูดคนที่แบบเหมือนกันมาเจอคนคนที่บ้าเหมือนกันมาเจอคุณ อ่ะทีนี้ ผลดีก็คือเดินทาง ที่เปลี่ยนชีวิตหรือเจอคนดีๆเข้ามาช่วยในยามสำคัญ คำเตือนนะครับอย่าหลงทางในความฝันจนเกินไปนะต้องยืนอยู่บนความจริงด้วยนะครับผม ทีนี้ดาวที่สถิตอยู่เรือนเดิมนะครับผมก็คือดาวมฤตยูในภพสหัชชะ เกิดไอเดียแปลกใหม่ๆการสื่อสารแตกต่างแต่โดดเด่นเสาร์ยังร่วมราหูในภพวินาศ อย่าฝืนในพลังงานบางอย่างนะครับนิ่งเท่านั้นถึงจะช่วยคุณได้เพราะเสาร่วมราหูจะทำเรื่องทุกข์ใจมาให้นะ แต่ทุกข์ใจนั้นปลายทางมันจะดีเพราะมันเป็นดาวคู่มิตรนะครับผม แต่มันก็ยังเป็นดาวบาปประเคราะห์อยู่ดีดังนั้นแล้วก็ยังได้รับผลของการเป็นดาวบาปประเคราะห์ของมันอยู่นะครับดาวพฤหัสในภพปุตตะ ยังมีตำแหน่งเป็นอุดด้วยก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริม ลาภผลผลงานลูกหลาน หรือสิ่งที่สร้างใหม่ พิเศษให้นิดเดียวครับผมดาวพฤหัส มีตำแหน่งเป็นอุดในภพปุตตะปุตตะคือแรง คือเรือนของผลงานลูกหลานความสุขสิ่งที่รักเมื่อดาวบุญใหญ่เนี่ยอย่างพฤหัสอยู่ในตำแหน่งอุด ตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่า ดี ก็คือดีมีการริเริ่มในสิ่งใหม่ๆโปรเจกต์การงานใหม่สำคัญสำคัญเนี่ยจะถูกริเริ่มในช่วงช่วงนี้ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรเสริฐหรือโคจรเร็วตั้งแต่วันที่สองตุลาไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามเดือนธันวาคมดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะเริ่มต้นโปรเจกต์การงานใหม่ต่างๆบางท่านเริ่มธุรกิจบางท่านออกจากงานประจำมาทำธุรกิจดีรุ่งแน่นอนแต่เสาร่วมราหูดังนั้นให้ความทุกข์ใจกับท่านแน่นอนเวลาทำก็มันไม่ได้สำเร็จง่ายๆแน่นอนทุกอย่างนะ อ่ะภาพรวมนะครับผมเดือนนี้มีนก็คือ เดือนแห่งการคืนศรัทธาให้ชีวิตนะเพราะดาวพฤหัสมีตำแหน่งเป็นอุดในภพปุตตะเปิดบุญใหญ่ให้เห็นชัดเจนอังคารอาทิตย์ศุกร์ ในสุภะแรงใจกลับมาเต็มที่แน่นอนนะครับผมชีวิตเริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เดือนนี้เป็นเดือนที่ทำสิ่งไหนก็คือถ้าทำด้วยใจบริสุทธิ์ก็จะเจริญรุ่งเรือง มาถึงตรงนี้แล้วขอให้ทุกท่านพิมพ์ มีนเปิดโชคเปิดทรัพย์นะครับผมขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี วันนี้วันหยุดฟังกันเพลินๆกันไปแล้วกันผมอัดให้หลายคลิปเลย สวัสดีครับผม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สวัสดีครับ